กังหันลม กังหันลมจากขวดพลาสติกเก่า เพลิดเพลินธรรมชาติดี วันนี้จะมานำเสนอการทำกังหันลมจากขวดพลาสติก เป็นขวดไฮเตอร์เก่านะครับ น้ำยาไฮเตอร์ นี่ครับ ก็ทำง่ายเหมือนกันครับ เขาจะมีเส้นแกนกลาง เอาไว้เป็นเส้นขอบมาตรฐานเลยนะครับ ตรงนี้ ตีเส้นเพื่อที่จะตัด ใบพัดนะครับ กังหันลม มันก็ทำได้ง่ายนะครับ ใช้ไม้บรรทัดหน่อยนะครับ <laughs> นะก็ไม่ได้พิถีพิถันสวยงามมาเลยละครับนะเรา ไม่ได้ไปประกวดที่ไหนเอาขีดไปเรื่อยๆครับให้เสร็จ ขีดเรื่อยๆเลยนะให้ล้อมรอบเลยนะครับนะ ช่องไฟเท่าๆกันนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ให้มาดูตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่สำคัญนะ ประมาณ1เซนครับ ตรงนี้ ตรงปลายเส้นที่เราขีดลงมาเนี่ยครับ ให้มันเขินกันตรงขอบของตัวที่จะทำเป็นใบพัดนะครับ ให้เขินกันเนี่ยครับจุดนี้ นะครับ2เส้น ให้เขินกันประมาณ1เซนนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้ใบพัดกังหันลมเนี่ยเขาเปิ้ลๆนะครับเขาเอียงประมาณ80องศานะเขาจะเปิ้ลลมได้ดีเปิ้ลลมได้ดีนะครับการหมุนจะได้ เร็วและมีประสิทธิภาพขึ้นนะรับลมได้ดีขึ้นนะครับ นะเอาคัตเตอร์กรีดแล้วครับ ง่ายๆครับ สามารถรับชมแล้วก็ ทำตามได้เลยนะครับ นี่นะครับต้นทุน0 บาทครับ เพลิดเพลินธรรมชาตินะ สัมผัสพลังงานลมนะลมไม่มีตัวตนนะตัวนี้แต่ว่า สามารถดูพลังงานลมได้จาก กังหันลมนะครับ ลมเบาลมแรงลมค่อยลมเบาถ้าไม่มีลมเลยก็ไม่หมุนนะครับ <laughs> นะธรรมชาติเอากรีดไปเรื่อยครับ ตรงนี้นะ เยื่อหุ้มเนี่ยครับ <laughs> จริงๆเราออกเลยก็ดีนะครับ นะขีดเส้นลงตรงขวดพลาสติกไปเลยก็จะดีนะครับนะ อันนี้ไหนๆทำแล้วก็ นะเนี่ยเอาออกตั้งแต่แรกเลยแล้วกันนะครับ <laughs> นะเข้าใจเอาแล้วกันนะครับ โอเคได้แล้วกรีด เส้นกลางได้แล้วนะครับตรงปลายตรงนี้นะครับปลายเส้นตรงนี้ปลายขอบตรงนี้ก็ต้องตัดออกนะครับ ตรงส่วนในที่เราจะทำเป็นใบกังหันใบพัดนะครับ นะ ตัดออกให้มันขาดออกจากกันนะครับก็จะได้เป็นใบพัดที่สมบูรณ์กังหันลมที่สมบูรณ์นี่ครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว โอเค นะครับ เรียบร้อยนะครับผมนะ ตรงนี้เหมือนเดิมครับฝาต้องเจาะรู เจาะรูก็ใช้เนี่ยครับจุดกึ่งกลางเขาจะมีอยู่แล้วง่ายดีครับ นะ จุดไว้หน่อยก็ดีนะครับ ตรงจุดก็เหมือนกันนะวัดให้ได้กึ่งกลาง คอลังบัดจีเหมือนเดิมครับเสียบไฟเตรียมไว้เรียบร้อยร้อนดีแล้วก็จัดการครับ นี่ จิ้มเข้าไป ตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับเฉือนออกหน่อยนะขอบยางที่มันโดนความร้อนแล้วมันจะ ทู่ๆแข็งๆขึ้นมาเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับการหมุนมันจะระคายมันจะติดติดขัดๆครับนะเหมือนเดิมครับแกนลวดนี่ผมเตรียมไว้แล้วนะ เตรียมไปเรียบร้อยนะ สอดเข้าไปตรงรูตรงตูดของขวดที่เราเจาะเลยครับ ทะลุออกมาตรงปลายปากขวดนี่เลยครับผมนะก็เหมือนเดิมสวมฝาเข้าไปนะครับ ฝาขวดไฮเตอร์สวมเข้าไปตรงรูนะครับ นะครับ เอ้า <laughs> ลืมอะไรสักอย่างครับ ลืมนะตรงนี้ก็สำคัญครับถอดออกก่อนครับลืมนี่ตรงเนี้ยตรงตูดขวดเนี่ยครับ ต้องมีแหวนรองครับแหวนรองอันนี้ผมใช้ น็อตครับน็อตตัวเมีย4หนนะครับใส่เข้าไปแล้วก็แหวนครับแหวน1ตัว รองไว้ครับเพื่อให้เขาฟรีเวลา กังหันหมุนนะครับฟรีมันจะได้ไม่ไปเสียดสีกับไอ้นั่นนะขอบยางตรงนั้นนะครับนะ โอเค <laughs> นะทำตามได้เลยนะครับ หมุนให้แน่น ปลายลวดนี้ก็บิดงอไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ฟรีไม่ให้หลุดให้ฟรีนะครับเนี่ยกันเขานะครับ ลมมันแรง โอเค เรียบร้อยติดตั้งกันได้เลยครับรับชมเลยไปกันเลย หาจุดตำแหน่งที่เหมาะสมลมดีมากครับวันนี้โอ้โห รุ่นก่อนตัวก่อนรุ่นพี่ๆเขาหมุนติ้วเลยครับผมนะโอเคง่ายดี เรียบร้อยเยี่ยม ธรรมชาติสวยงามหน้าบ้านร่มรื่นดีแจ่มพลังงานลมวันนี้ลมเย็นดีครับ ร่มรื่นดีหน้าบ้านสวยงาม ไม้ดอกไม้ประดับร่มรื่น